สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ชวนชมกระบะแค็ปไว้ใช้งาน 1 คันนะครับ สวยๆเนียนๆครับ คันนี้สภาพ 1 ใน 100 ได้เลย ลองเช็คลองชมดูได้นะครับ ว่าท่านจะชอบหรือสวยถูกใจหรือเปล่า TOYOTA HILUX TIGER นะครับ ปี 2000 เครื่อง 2.5 นะครับ เบรก ABS นะครับ ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้า 122,000 บาทนะครับ ถ้าชอบสนใจไปดูรถทดลองขับได้เลยครับ อยู่ถนนกัลปพฤกษ์บางแคนะครับ นี่ครับ สวยๆ สมบูรณ์นะครับ มีกระบะมาให้พร้อมใช้งานเลยครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ รับประกันไปตรวจสอบเช็คสภาพได้เลยครับ รับประกันเกียร์และเครื่องยนต์ให้ 1 เดือนครับ หรือ 10,000 กิโลเมตรนะครับ เน้นโทรคุยรายละเอียดสอบถามเพิ่มเติมนะครับ สีสวยเงาฉ่ำช่วงล่างดีงามครับ ยางก็เพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่นะครับ เป็นขอบ 15 นะครับ ใช้กันได้ยาวๆ ตัวนี้ระบบไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับ หาไว้ใช้งานคุ้มไม่คุ้มชอบไม่ชอบ ลองตัดสินใจดูเลยนะครับ เน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ ไปดูรถจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ สวยๆ นี่เลยครับ นี่หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนครับ ตัวนี้ด้านหน้านะครับน็อตไม่ถอดเลยครับ อยู่ครบทุกจุดเลย เอาเป็นว่าฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับสมาชิกที่เน้นกระบะเอาไปใช้งานนะครับ เดินทางใกล้ๆไว้ค้าขายไว้ใช้งานนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกนะครับ กระจกพับไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้านะครับเซ็นทรัลล็อกนะครับ ตัวนี้สวยสมบูรณ์ ถ้าท่านชอบเน้นให้ดูรถนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกนะครับ คันนี้เป็นรถเต็นท์นะครับ แต่ว่าราคาปล่อยมาดีงามมากๆนะครับ ลองเช็คราคาดูได้นะครับ ต้องเทียบกับสภาพด้วยนะครับผม ก็ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ หารถใช้งานตัวนี้อึดทนแน่นอนนะครับ ลองโทรเจรจาสอบถามพูดคุย ขอส่วนลดกันดูได้เลย ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชม หวังว่าช่องนี้และรถคันนี้จะถูกใจสมาชิกไม่มากก็น้อยนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ คันนี้มีรับประกันให้อยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับสมาชิกแล้วครับ ชอบและพร้อมเหมาะกับการนำไปใช้งานหรือเปล่านะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ 5 สปีดนะครับ ถ้าใครชอบและสนใจก็ต้องไปดูรถทดลองขับนะครับ โดยรวมทั้งสีช่วงล่างเครื่องยนต์ถือว่าดีงามครับ ขึ้นอยู่กับสมาชิกแล้วครับว่าชอบและอยากไปลองขับดูหรือไม่นะครับ สวยสมบูรณ์ครับ พร้อมขับพร้อมขายเอกสารพร้อมโอน นี่นะครับ หาไว้ใช้งานก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ รถดี ราคาก็ขึ้นอยู่กับสมาชิกครับ ชอบไม่ชอบถูกใจหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าท่านเน้นรถดีเอาไว้ใช้งานคันนี้ตอบโจทย์ได้แน่นอนครับ ไปโทรเลย